มาเธอมาเธอข้าวปุ้นน้ำยาไก่ค่ะ ถุงพริกผง ฉันถอดรหัสมันด้วยกรรไกรตัดไปเลยจ้ะ มื้อนี้ผักกะสิ มีผักข่านะคะ มี ผักกระถินหน่อยหนึ่งแล้วก็มีถั่วงอกนะคะ เคลียร์ตู้เย็นค่ะ เคลียร์ผัก อืม ครับ ผักสวงแต่อาทิตย์ที่แล้วต้องกิน แต่ว่ามันยังสดดีนะคะเธอ อืม ครับ มีเครื่องในด้วย มีตับ มี หัวใจ อืม ใบบัวบก ซื้อไว้อาทิตย์กว่าแล้วผักแช่ตู้เย็นไว้ ล้างทำความสะอาด แล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำ เอาใส่กล่องไว้ หรือว่าเอาใส่ถุงซิปล็อกไว้ อยู่ได้นานนะคะ วิธีเก็บผักตอนนี้เนาะ อืม มักเส้นฮะ ผักแพรว ผักกระถิน ผักขา อืม แล้วก็เส้นขนมจีนนะคะ ของเวียดนามในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกัน ย่างไปเลยตรงพวกโซนเส้นโซนมาม่า มันจะออกห่อสีเขียวๆนะคะ เส้นใหญ่เหนียวนุ่ม ต้มด้นๆกับบ่ขาดนะเนี่ย เส้นเป็นเส้นเลย ทำเองกินเอง แซ่บเองว่าซ่าน คุณกินกับแคบหมูกับแซ่บ สดน้ำก่อนนะ คำสุดท้าย อืมแซ่บอืม